สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคย และเรื่องที่สำคัญที่เป็นประเด็นร้อนของกองทัพเรือไทยณขณะนี้ก็คือการจัดซื้อโดรนที่ไม่ได้ซื้ออาวุธมาพร้อมกันครับ ซึ่งเรื่องราวต่างๆ ประเด็นดราม่าจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยววันนี้นะครับแอดมินจะขอพาทุกท่านว่า เพราะเหตุใดกองทัพเรือนะครับถึงไม่เลือกซื้ออาวุธเข้ามาพร้อมๆกับโดรนในขณะนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมเรื่องนี้ในรายงานของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมอันดับแรกเลยเนี่ยแอดมินก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับไปดูจุดประสงค์หลักๆของกองทัพเรือนะครับซึ่งอันนี้แอดมินขอบอกทุกท่านตามตรงว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินแล้วก็เป็นการเดานะครับย้ำว่าเป็นการเดาล้วนๆเลย ซึ่งแอดมินมองว่าความต้องการของกองทัพเรือนะครับอันดับแรกๆเลยพวกเขานั้นไม่ได้อยากได้โดรนโจมตีครับแต่ว่าพวกเขานั้นอยากได้โดรนตรวจการซะมากกว่าครับแต่ทว่าออปชั่นของโดรนที่สามารถโจมตีได้นั้นแอดมินคิดว่ากองทัพเรือนั้นต้องการเป็นออปชั่นที่2มากกว่าตัวเลือกแรกครับซึ่งตอนที่มีข่าวใหม่ๆนะครับที่กองทัพเรือพวกเขาได้ตั้งงบที่จะซื้อโดรนเข้ามาประจำการในกองทัพเรือใหม่เป็นจำนวนเงินมากถึง 4,000 ล้านบาทนั้นแล้วก็ได้ระบุนะครับว่าข้อกำหนดต่างๆว่าโดรนเหล่านี้ต้องสามารถติดอาวุธได้ด้วยตอนนั้นแอดมินก็เชื่อว่าหลายๆท่านนะครับคงจะมีความตื่นเต้นกับข่าวนี้เป็นอย่างมากนะครับรวมไปถึงตัวแอดมินด้วยแล้วก็เกิดความคาดหวังนะครับว่าโดรนที่เราได้มาใหม่นี้มันต้องเป็นโดรนที่มีประสิทธิภาพสูงแล้วก็สามารถติดอาวุธได้เต็มพิกัดอย่างแน่นอนลึกๆแล้วนะครับแอดมินนั้นเคยมีความรู้สึกว่าอยากให้กองทัพเรือนะครับได้โดรนอย่าง MQ-9 Reaper หรือว่า Wing Loong 2 ของจีนเข้ามาประจำการครับแต่ในท้ายที่สุดหวยนั้นก็ไปออกที่ Hermes 900 ครับซึ่งโดรน Hermes 900 นั้นภารกิจหลักของมันก็คือการตรวจการลาดตระเวนเฝ้าระวังนะครับแต่ว่าออปชั่นเสริมของมันมันสามารถติดตั้งระบบอาวุธได้ด้วยนะครับซึ่งแต่แรกนั้นแอดมินก็เคยเข้าใจว่า Hermes 900 นั้นมันไม่สามารถติดตั้งอาวุธได้แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันสามารถติดตั้งอาวุธได้เช่นกันครับ นอกจากนี้นะครับทางด้าน Hermes 900 นั้นมันก็มีความเหมาะสมกับกองทัพเรือของเราอยู่แล้วครับเพราะว่าพวกมันนั้นสามารถเชื่อมโยงภาพและข้อมูลต่างๆจาก UAV เข้ากับระบบสงครามที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลาง อย่างเช่นนะครับ Network Centric Warfare นั้น Elbit System เขาก็เป็นผู้ดำเนินการนะครับ ระบบ NCW ให้กับกองทัพเรือไทยอยู่แล้วครับ และถ้าโดรนชนิดนี้มามันก็จะเข้ากับระบบของกองทัพเรือเราได้อย่างดี แล้วก็ใช้ในการดำเนินการรบต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ส่วนประเด็นที่ว่าทำไมเราถึงไม่จัดหา ลูกจรวดหรือว่าอาวุธต่างๆ เข้ามาพร้อมกันเลย ทั้งนี้นะครับแอดมินก็จะขอยกข้อมูลจากเพจของคุณอาสมพงศ์นะครับ อันนี้แอดมินต้องขออนุญาตคุณอานะครับนำมาสรุปให้เพื่อนๆในช่องของเราได้ฟังนะครับ ซึ่งแอดมินมองว่ามันเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากๆครับ โดยคุณอาสมพงษ์นั้นได้ให้เหตุผลไว้ว่าการที่กองทัพเรือไทยนั้นไม่ซื้อ จรวดหรือว่าอาวุธเข้ามาพร้อมกัน นั่นก็เป็นเพราะว่าหลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อ UAV ทางผู้ผลิตนั้นจะต้องใช้นะครับระยะเวลาประมาณ 2 ปีในการที่จะส่งมอบโดรนให้กับเรา และหลังจากนั้นเรายังต้องใช้ระยะเวลาในการเตรียมนักบิน และเตรียมทีมงานต่างๆ อีกอย่างน้อยๆก็ 1 ปีครับ ถึงจะสามารถใช้งานโดรนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช้งานโดรนได้อย่างปลอดภัยนั่นเองครับ และถ้าหากว่าเราซื้อจรวดมาพร้อมๆกันเลย ซึ่งระยะเวลาอายุการใช้งานของลูกจรวดนั้นก็จะอยู่ได้ราวๆ 10 ปีครับ และถ้าหากว่ากองทัพเรือซื้อมาพร้อมกับ UAV เลย ทั้งนี้มันอาจจะเกิดการนะครับไม่คุ้มค่าเกิดขึ้นได้ เพราะว่าเราต้องเผื่อเวลาเตรียมความพร้อมของนักบินและทีมงานต่างๆก่อนครับ ซึ่งถ้าเรานำจรวดมาพักไว้เฉยๆ ยังไม่มีการใช้งานนั้น มันก็อาจจะไม่คุ้มนะครับคุณผู้ชม และถ้าหากว่าเกิดสถานการณ์ที่ไม่ปกติขึ้น กองทัพเรือของเรานั้นก็จะสามารถสั่งซื้อระบบจรวดสไปค์เข้ามาใช้งานกับโดรนรุ่นนี้ได้ในทันทีครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ส่วนข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะเป็นการลดความหวาดระแวงของเพื่อนบ้านเราลงได้ครับ เพราะถ้าหากว่าเราจะซื้อโดรนพร้อมอาวุธเข้ามาพร้อมๆกันนั้น พวกเขาอาจจะเกิดการหวาดระแวงกับกองทัพของเราก็เป็นไปได้ครับ ดังนั้นเมื่อเรามีแล้วทางประเทศเพื่อนบ้านของเรานั้น ก็ต้องจำเป็นนะครับที่พวกเขาจะต้องนำโดรนที่สามารถติดอาวุธได้เข้ามาประจำการเช่นเดียวกับเราครับและนี่ก็เป็นเหตุผลจากแฟนเพจของคุณอาสมพงษ์นะครับคุณผู้ชม ซึ่งแอดมินนั้นก็ได้เอามาสรุปให้คุณผู้ชมได้รับฟังครับ ซึ่งจริงๆแล้วสมมุติฐานต่างๆ และเหตุผลต่างๆนั้นยังมีอีกมากมายหลายเรื่องครับ อาทิเช่นอย่างว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเราซื้อรถถังทำไมเราถึงเอาทั้งรถถังแล้วก็กระสุนต่างๆเข้ามาพร้อมกัน ทั้งนี้ก็ได้มีผู้เข้ามาตอบคอมเมนต์ว่าการที่ซื้อรถถังแล้วก็กระสุนมาพร้อมกันนั้น ก็เป็นเพราะว่ากระสุนของรถถังมันถูกกว่าครับ ส่วนลูกจรวดของโดรนนั้นมันมีราคาแพง แล้วก็มีระยะเวลาในการเก็บอีกด้วย ดังนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลต่างๆที่ เราได้นำมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ และแอดมินนั้นก็ได้เอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง ซึ่งแอดมินนั้นก็รอฟังนะครับความคิดเห็นจากคุณผู้ชมว่ามันเหมาะสมหรือไม่นะครับที่กองทัพเรือของเราได้กำหนดสเปคมาตรฐานต่างๆออกมา แต่ว่าไม่ได้นำจรวดเข้ามาติดตั้งในทันที อันนี้แอดมินก็อยากฟังความคิดเห็นจากเพื่อนๆเช่นกันครับซึ่งแอดมินนั้นก็ไม่ได้มีเจตนานะครับที่จะบอกว่าความคิดเห็นของใครถูกหรือว่าความคิดเห็นของใครผิดนะครับ ซึ่งแอดมินก็เชื่อว่าสมาชิกส่วนใหญ่ของช่อง Thai Military นั้นก็เป็นสมาชิกที่น่ารักนะครับ ดังนั้นการบูลลี่กันต่างๆแอดมินก็ไม่ค่อยเห็นเนาะ ดังนั้นแอดมินก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆ ด้วยความสุภาพด้วยความเคารพซึ่งกันและกันนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ฝากทุกท่านนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับแอดมินนั้นจะรออ่านความคิดเห็นจากทุกคน เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military อีกเช่นเคย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ